รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สวยศาสตร์นะคะ ศาสตร์แห่งความสวยที่จะช่วยให้คุณสวยอย่างมีสติและปลอดภัยนั่นเองค่ะ ถ้าจะพูดเรื่องการยกกระชับปรับรูปหน้า หรือว่าเสริมความงามให้มันสวยขึ้นเนี่ยนะคะ สองอย่างที่อยู่ในใจใครหลาย ๆ คนก็คือโบท็อกซ์กับฟิลเลอร์ค่ะ แต่ว่ามันจะมีข้อดีข้อเสียหรือว่ามีการช่วยให้เราดูดีขึ้นได้อย่างไร วันนี้เราต้องมาปรึกษาคุณหมอกัน ไปติดตามได้ในสวยศาสตร์ค่ะ และช่วงนี้นะคะเราก็มาอยู่กับคุณหมอเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะถามกันให้ครบถ้วนเลยนะคะ สวัสดีนายแพทย์กุลวัฒน์ธาดานิพนธ์ค่ะ กราบสวัสดีคุณหมอนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาให้ความรู้กับพวกเราเกี่ยวกับการฉีด neurotoxin อันนี้คือสารจริง ๆ แต่เราเรียกกันจนคุ้นชินปากแล้วว่ามันคือโบท็อกซ์นะคะ
โบท็อกซ์ ครับ
ถามหน่อยละกันว่าเขาคืออะไร แล้วช่วยอะไรเราได้บ้างคะโบท็อกซ์
มันก็คือเป็นจริงๆแล้วมันเป็นโปรตีนอย่างหนึ่งที่มันมาจากแบคทีเรียนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะเคยได้ยิน อ่าที่เขาทานหน่อไม้ปี๊บแล้วเป็นอัมพาตคือขยับตัวไม่ได้นั่นก็คือจริงๆมันคือสารพวกเดียวกันมันมาจากเชื้อพวกนั้นนะครับเขาสกัดมาจากเชื้อพวกนั้น
อ๋อ อ๋อ คือการการสกัดจากแบคทีเรียชนิดหนึ่ง
ใช่แบคทีเรียที่มันส่วนใหญ่จะอยู่ในดินอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มันก็มีพิษทำให้ร่างกายเราในกล้ามเนื้อในร่างกายเราเนี่ยมันขยับไม่ได้เพราะว่าการฉีดโบท็อกซ์เนี่ยคือขอเรียกยี่ห้อโบท็อกซ์แล้วกันเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นที่เข้าใจทั่วไปมากกว่า
คุ้นกว่า ค่ะ
คำว่า neurotoxin
ค่ะ
นะก็การฉีดเข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้กล้ามเนื้อมันไม่ขยับ ตรงที่มันขยับมากเกินไปแล้วผิวเกิดรอยย่นขึ้นมามันก็จะไม่ทำงาน เช่นเวลาเรายิ้มเนี่ยเห็นมากที่สุดก็ตรงยิ้มตรงตีนกาอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะยิ้มไปตรงนี้ไม่ขยับมันก็เลยไม่เห็นตีนกา
อ๋อ ค่ะ เคยได้ยินมาว่าจริง ๆ แล้วตอนแรกเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อการดูแลเรื่องความสวยความงามค่ะคุณหมอ โบท็อกซ์มันมีมาไว้ทำอะไรตั้งแต่แรกคะ
ครับ ตั้งแต่แรกเลยจริงๆเขาไว้ใช้รักษาโรคพวกกล้ามเนื้อเกร็งผิดปกติหรือกระตุกผิดปกติอาจจะเป็นคนไข้พวกโรคทางระบบประสาทที่มันมีการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อ
อา ค่ะ ค่ะ
เราก็ฉีดลงไปในกล้ามเนื้อมัดที่มันเกร็งผิดปกตินั้นเพื่อ
อืม
ลดการเกร็งลดการปวดลดท่าทางที่ผิดปกติได้
โบท็อกซ์สามารถช่วยในเรื่องอื่น ๆ บนร่างกายเราได้ด้วย เคยได้ยินอันหนึ่งก็คือเรื่องของการฉีดลดเหงื่อ อันนี้จริงไหมคะ
ครับ จริงครับอันอันนี้คือเป็น โบท็อกซ์เนี่ยได้ผ่าน อย. ในแง่การลดเหงื่อที่รักแร้จริงๆมันออกฤทธิ์ที่ การกั้นการทำงานของสารสื่อประสาท
ค่ะ
ซึ่งกล้ามเนื้อก็ใช้ต่อมเหงื่อเราก็ใช้สารสื่อประสาทตัวนี้เหมือนกันเขาก็เลย
ค่ะ ค่ะ
ใช้เพื่อลดการทำงานของต่อมเหงื่อได้
แล้วสำหรับ เอ่อ คำจำกัดความของแพทย์อะค่ะ การฉีด Neurotoxin หรือโบท็อกซ์เนี่ย มันถือเป็นการทำศัลยกรรมไหมคะคุณหมอ
ไม่ถือครับเพราะว่ามันไม่มีการใช้มีดผ่าตัดหรือเย็บอะไรทั้งสิ้นมันเป็นแค่
ไม่ถือใช่ไหมคะ
คือ ภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่า minimally invasive คือ
ค่ะ
ก็เกิดการบาดเจ็บกับผิวน้อยที่สุดมันคือแค่เหมือนฉีดยาอย่างเงี้ยครับ
อา
ก็ลักษณะเดียวกับเราไปฉีดวัคซีนฉีดยารักษาโรคอื่นๆเราก็ไม่ได้เป็นศัลยกรรม
ไม่ได้เป็นศัลยกรรมนะคะอันนี้ฉีดได้ทุกส่วนของใบหน้าไหมคะ
ครับ จริงๆไม่เหมาะครับฉีดได้แต่บางทีมันก็เกิดผลข้างเคียง
ค่ะ
อันที่เขาฉีดกันโดยทั่วไปแล้วมีผลดีมากกว่าผลเสียเนี่ยก็คือส่วนครึ่งบนของหน้านะครับก็ประมาณหางตาหว่างคิ้วแล้วก็หน้าผากอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดมาฉีดข้างล่างบางทีมันต้องระวังเพราะว่าอย่างไปฉีดแถวแก้มอะไรเงี้ยมันจะมาโดนกล้ามเนื้อที่มันมีบังคับมีมีอ่ามี
อา หางผากหว่างคิ้ว อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ การขยับเยอะใช่ไหมคะ
ขยับเรื่องการยิ้มบางทีฉีดไปแล้วมันก็มาโดนกล้ามเนื้อยิ้มทำให้ไม่ทำงานเรายิ้มก็ไม่เท่ากัน
อ๋อ ก็จะเป็นอย่างงี้
ใช่ครับ
ปริมาณของการฉีดโบท็อกซ์ค่ะ เรา เพราะว่ามักจะเคยได้ยินคุณหมอที่ ที่เวลาไป ไปพบแพทย์ผิวหนังเนี่ย เขาก็จะบอกกันว่ากี่
ครับ
unit อะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ปริมาณเนี่ยมีการกำหนดไหมคะว่าใช้ได้ปริมาณเท่าไร
อันนี้เขาก็มีแนวทางออกมาจากไม่ว่าจะเป็นตัวบริษัทที่ผลิตยาขายเองหรือว่าสมาคมของพวกแพทย์ต่างๆนะฮะก็ถ้าเกิดเราฉีดตามแนวทางนั้นมันก็มักจะเป็นขนาดที่เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เช่นบางที่ก็ต้องใช้มากถ้ามัดมันถ้ากล้ามเนื้อมันมัดเล็กอะครับ
ค่ะ
มันก็ใช้ยาน้อยอย่างเช่นหางตาอย่างเงี้ยใช้น้อย
ค่ะ ค่ะ
หว่างคิ้วเนี่ยกล้ามเนื้อมันมัดใหญ่กว่ามันแข็งแรงกว่าก็ต้องใช้ยามากกว่าเป็นต้น
ค่ะ
อย่างกล้ามเนื้อกรามที่ปกติเราใช้ในการเคี้ยวอะ
ค่ะ
ลองคิดดูอาหารมันก็มีความแข็งมันก็ต้องใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ขึ้นไปอีกมันก็ต้องฉีดยาเยอะเข้าไปอีกเป็นต้นแต่ละครั้งก็คือไม่ควรฉีดเกินครั้งละหนึ่งร้อยยูนิต
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
อา นะคะ ไม่ใช่แบบว่ายิ่งมากยิ่งดี หลายคนอะนะ กะเอาคุ้มๆ ก็เลยบอกว่างั้นขอมากๆก็แล้วกัน ก็ตึง แล้วก็ แสดงอารมณ์ไม่ได้กันต่อไปทีนี้
หน้าหน้าตึงเฉยๆก็ยังโอเค
ไม่เท่าไรใช่ไหมคะ
ถ้ามันเยอะเกินไปบางทีมันมากเกินจนมันไปเหมือนกับเรากินหน่อไม้ปี๊บนะครับก็คือมันหายใจไม่ได้
<chuckles> ก็คือไป หายใจไม่ได้เลย
มันมีคนคนไข้ที่โรงพยาบาลเราก็เคยมี
ถึงขั้นมีเหมือนกันใช่ไหมคะ อืม
มาต้องมารักษาต้องมาใส่เครื่องช่วยหายใจเพราะว่าฉีดโบท็อกซ์เกินขนาด
มันก่อให้เกิดปฏิกิริยากับร่างกายยังไงอะคะคุณหมอ อันนี้ถามเพื่อเป็นความรู้ด้วยเผื่อใครกลัวเรื่อง
ก็ยามันก็คือเราฉีดเข้าไปใต้ผิวหนังมันก็ดูดซึมเข้ากระแสเลือดเหมือนทั่วไปมันไม่ได้อยู่เฉพาะกล้ามเนื้อโดยเฉพาะยิ่งฉีดเยอะมากๆเนี่ยมันก็โอกาสเข้ากระแสเลือดมันก็เยอะครับ
ค่ะ อ๋อ เฉพาะฉีด นั่นไง อ่ะ อันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ แล้วโดยปกติเนี่ยนะคะ โบท็อกซ์จะอยู่ในร่างกายของเราประมาณนานสักขนาดไหนคะคุณหมอ
โดยเฉลี่ยทั่วๆไปก็สัก สี่ถึงหก เดือนนะครับแต่ว่าก็แล้วแต่แต่ละบุคคลด้วยครับว่าตอบสนองต่อยาแค่ไหนขนาดกล้ามเนื้อหรือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมากแค่ไหนแล้วก็อาจจะเป็นขึ้นอยู่กับชนิดของยาด้วยต่างยี่ห้ออาจจะอยู่นานไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับการผสมยาด้วยบางทีเราเจือปริมาณยาเท่ากันแหละแต่เราเจือจางยาเยอะมันก็อาจจะอยู่นานน้อยกว่า
สี่ถึงค่ะ ค่ะ นานไหม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฉีดมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ ร่างกายบางคนอาจจะสร้างสารที่ต่อต้านโบท็อกซ์ก็มีครับ
อืมมันก็เลยทำให้
ถ้าเกิดมีพวกนี้ก็จะอยู่สั้นลงครับ
สั้นลง ส่วนใหญ่คนเวลานึกถึงโบท็อกซ์จะนึกถึงแต่เรื่องดีๆว่าโอ๊ยมันทำให้หน้าเราดูตึงดูอ่อนกว่าวัยอะไรต่างๆ
ครับ
มันมีผลข้างเคียงที่ควรระวังไหมคะ
ผลข้างเคียงหลักๆก็อย่างที่เมื่อกี้พูดไปคือฉีดมากเกินขนาด
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราฉีดตาม อ่า ที่แนะนำคือไม่เกินครั้งละ หนึ่งร้อย unit เนี่ย คือการมีผลต่อระบบอื่น เช่นการหายใจอย่างเงี้ยมันคงน้อยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า หลักๆที่เจอบ่อยๆก็คือฉีดไปแล้วมันไปโดนกล้ามเนื้อมัดที่เราไม่ต้องการ
ค่ะ
เพราะว่ากล้ามเนื้อในหน้าเราเนี่ยมัดมันเล็กมากแล้วมันก็มีจำนวนเยอะมากๆ
เยอะ
พลาดไปนิดนึงเปลี่ยนตำแหน่งไปมันอาจจะไปโดน ส่วนที่เราไม่ต้องการมันก็จะเกิด ผลข้างเคียง ก็คือเช่น
ผล
อ่า เราฉีดหน้าผากเราต้องการให้มันโดนกล้ามเนื้อมัดที่ทำหน้าที่ยกคิ้ว
ค่ะ
แต่ว่ามันดันลงมาต่ำเกินไปมาโดนไอ้ที่เปิดเปลือกตาด้วย แล้วก็ลืมตาไม่ขึ้นอะไร
อันนี้ก็คือก็ต้องอยู่ที่ความเชี่ยวชาญของแพทย์ที่ไปหานั่นเองนะคะว่าฉีดตรงไหนยังไง
ครับแล้วก็ ขึ้นกับชนิดยาด้วย
ชนิดนี้เลยจะถามกันต่อไปเพราะว่าเรารู้ว่าไอ้เจ้า neurotoxin หรือว่าโบท็อกซ์ที่ขายกันอยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยคือมันแรงมากตรงที่คุณไปขายยาตัวนี้ในอินเทอร์เน็ตกันคุณหมอย้ำให้ฟังถึงอันตรายนิดนึงได้ไหมคะว่าการที่จะไปอยู่ดีๆซื้อยาที่ต้องได้รับการควบคุมแล้วก็ใช้โดยแพทย์เนี่ยการซื้อเองอย่างนี้เนี่ยมันมันอันตรายขนาดไหน
คือเนื่องจาก พวกนี้มันไม่ใช่ของจำเป็นนะครับ อยากให้ใช้ความระมัดระวัง
ค่ะ
การไปทำอย่างนั้นนะมันก็ทำให้ คือถ้าเราฉีดไม่ถูกที่อะขนาดหมอฉีดยัง ยังมีโอกาสจะผิดพลาดได้
ยังต้องระวัง ค่ะ
แล้วเราไปฉีดเองก็ฉีดผิดที่ก็ อาจจะเปิดตาไม่ได้ อาจจะกรอกตาไม่ได้
อุ้ยตาย
อันนี้คือแค่โบท็อกซ์ ถ้าฟิลเลอร์ยิ่งอันตรายกว่านี้อีก
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ อันนั้นคือจากวิธีเทคนิคการฉีด ถ้ามันเป็นยาจริง
ค่ะ
สอง คือถ้าเกิดว่าได้ยาไม่จริงมาเนี่ย ไอ้จำนวน unit มันคือเป็น botulinum toxin หรือ neurotoxin จริงๆแหละ
ค่ะ
แต่จำนวน unit มันไม่ตรงตามที่ขวดมันเขียน
ค่ะ
เราก็คิดว่าเราฉีดไป สิบ unit แต่จริงๆเราได้รับไปร้อยหนึ่งอะไรเงี้ย ไม่โอเค
เดี๋ยวนี้เขามีสอนฉีดกันด้วยค่ะนัดเจอมาสอนฉีดค่ะกุ้มใจมากมุมไม่อ่านแล้วมุมก็ยังไม่แน่ใจว่าคนที่ไปใช้บริการเหล่านี้คือทำได้ไงหมอกระเป๋าเราเคยได้ยินกันอยู่แล้วประเภทที่หิ้วกระเป๋ามาที่บ้านคอนโดหรือหลังรถตู้ที่เป็นข่าวกันมากมาย
เหรอครับ อาครับๆรถตู้ <laughs>
หลังรถตู้นะคะอันนี้ก็อันตรายถามว่าเรื่องของการติดเชื้อเนี่ยหลายคนอาจจะคิดให้หมอคืออย่างมุมไม่มองเนี่ยมุมไม่รู้สึกว่าถ้าไปฉีดในสถานที่ไม่ใช่สถานพยาบาลมันมีโอกาสติดเชื้อได้สูงอันนี้มันถูกต้องไหมคะ
ครับ มันก็ติดเชื้อได้สูงครับ อุปกรณ์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ฆ่าเชื้อ หรือว่า ถึงมันจะฆ่าเชื้อมาดีแต่ที่ที่เราไปวางมันไม่สะอาดมันก็อาจจะจับติดจากตรงนั้น
อ่า
หรือมือคนทำ เรื่องติดเชื้อน่าจะระวัง เป็นเรื่องที่ต้องระวังเป็นหลักในการฉีดฟิลเลอร์
อาคุณหมอพูดมาแล้วนะคะว่าเรื่องฟิลเลอร์น่ากลัวกว่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันเรื่องฟิลเลอร์ค่ะ
ค่รับ